สวัสดีครับ ผมก้องนะครับผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ผมอยู่กับรถของพี่วสันต์นะครับเป็น ดี บี แอล Wildtrak ขับเคลื่อน สอง ล้อสีขาว แต่ว่าแต่ง body ของ Raptor เข้าไปวันนี้ไปดูกันเลยครับผม คันนี้นะครับ ดี บี แอล Wildtrak คันนี้แต่ง body Raptor กว้างๆ ใหญ่ๆ แบบนี้พร้อมกับยก สาม นิ้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนชุดยกเป็น monotube สองจุดศูนย์ ด้วยนะของ Profender ครับแล้วก็ใส่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ยาง สามสิบสาม ใหญ่มากนะฮะเป็น body ของ Raptor เลยนะครับแล้วก็ ข้างหลังก็ใส่ roll bar barrier ตัวท็อปตีโป่งออกไปซ้ายขวาพร้อมกับตัว ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับส่วนตัวกันชนท้ายกันชนเดิมนะครับแล้วก็ตัวแผ่นข้างหลังตัวนี้ปิดเข้าไปเป็น body เหมือนทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกาเลยนะครับแต่ว่าข้างหน้าเป็นกันชนของ Raptor ซึ่งตอนนี้ฮิตมากนะครับผมบอกเลยรุ่นนี้แบบนี้แต่งออกมาปุ๊บเนี่ยจากตัว Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อกลายเป็นตัว Raptor เลยนะฮะ ราคาปกติอยู่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองแต่ว่าตัว Raptor เนี่ยล้านเจ็ดสองเก้านะครับก็ รับรองเลยนะครับว่าแต่งออกมาหล่อมากๆเราไปดูกันทีละชิ้นนะครับชิ้นที่หนึ่งเลยนะฮะเห็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับทั้งชิ้นเลยนะครับนี่ผมนับเป็นหนึ่งชิ้นเพราะว่านี่คือการเปลี่ยน body ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวกันชนหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นกันชนหน้าของ Raptor นะครับตัว Raptor เนี่ยคางเขาจะไม่เหมือนใครใหญ่ๆแบบนี้ยาวๆเลยนะครับพร้อมกับตัวกระจังก็เป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับใส่เพิ่มเข้าไปที่ไม่มีใน Raptor นั่นก็คือตัวไฟ F Sport เป็นไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ยาวๆนะครับก็เป็นหน้าดุๆของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับเป็น Raptor นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเป็น Raptor เนี่ยเขาจะไม่มีไฟตัว C อยู่ตรงนี้เขาจะเป็นแผ่นปิดมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เขียนคิ้วเขียนตาเป็น Raptor X สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับตัวไฟ Mustang ซึ่งใส่เข้าไป สี่ step เลยนะครับก็จะเป็นไฟ Daylight วิ่งได้ด้วยตาแดงด้วยวงแหวนด้วยแล้วก็ Mustang ด้วยแบบนี้เขาเรียกสี่ step นะครับก็ใส่เข้าไป เต็ม steam เลยนะฮะบอกเลยว่าแกะทีเดียวก็ใส่ให้มันคุ้มไปเลยนะครับส่วนข้างบนเนี่ยฝากระโปรงสกู๊ปตัวนี้เนี่ยก็ ใส่สติกเกอร์ของ Raptor X เข้าไปนะครับก็ไม่ได้มีสกู๊ปนะครับใส่ฝากระโปรงเดิมเข้าไปแล้วก็ติดสติกเกอร์เข้าไป ยาวถึงหลังคาเลยครับตัวสติกเกอร์นี้นะครับไปดูโป่งแก้มของเขาบ้างนะฮะตรงนี้ผมจะเรียกว่าโป่งเพราะว่าเขาตีนะครับ body จากเดิมเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะฮะยื่นออกไปอีกนะครับเพื่อให้ตัว body เขากว้างขึ้นเทียบเท่ากับตัว Raptor เลยก็ว่าได้นะครับเวลามองไกลๆออกมากว้างๆก็จะเห็นมัน ใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือ body ของเขานะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธียกของเขาก่อนดีกว่านะครับฝั่งโน้นเราจะพาไปดูโช้คอัพครับเป็นโช้คอัพของ Profender ครับเป็นวิธียกโดยใช้ชุดยก monotube สองจุดศูนย์ นะครับเปลี่ยนโช้คทั้งชิ้นเลยก้มไปดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยโช้คอัพนะครับเป็นโช้คอัพ monotube สองจุดศูนย์ ของ Profender นะครับ อ่านะครับ แล้วก็จะใช้สปริงเดิมนะครับพร้อมกับใส่ตัวก้อนหนุนเข้าไปแล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปอีกสามนิ้วครับแล้วก็ใส่ปีกปีกนกของ Profender นะครับนี่ปีกนกของ Profender ตัวนี้ก็จะคอยปรับองศา นะครับให้ตัวล้อเนี่ยกินพื้นได้เต็มตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับก็วิ่งง่ายรับน้ำหนักได้เปลี่ยนลูกหมากด้วยนะครับนะส่วนตัวดอกยางที่เห็นตัวดอกยางตัวนี้เนี่ยก็เป็นยางโตโยไทยนะครับก็ไซส์ยางของเขา สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นี่เป็นดอก เอ ที นะฮะก็จะวิ่งเงียบนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้เนี่ยใช้ชุดยก monotube สองจุดศูนย์ ขึ้นมา สาม นิ้วปุ๊บเราก็ใส่พร้อมกับล้อแม็กขนาด สามสิบสาม นิ้วนั่นก็คือตัวยาง เอ ที ตัวนี้ก็จะเป็น สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ สามศูนย์ห้า หมายถึงว่าหน้าตัดยางเนี่ยสามร้อยห้ามิลลิเมตรครับ ห้าสิบห้า คือส่วนตรงนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยห้า เมื่อกี้นะครับส่วน อาร์ ยี่สิบ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัว ของ ความลึก offset เขาเนี่ยลบเข้าไปข้างใน ยี่สิบสี่ นะครับลบเข้าไป ยี่สิบสี่ มิลก็คือจาก center เนี่ยถอยเข้าไปทำให้ล้อเนี่ยดันออกมาแต่ดันออกมายังไงก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตัว body เขาตีออกมารออยู่แล้วนะครับล้อก็จะไม่ล้นซุ้มนะครับถ้าดูด้านข้างไปปุ๊บเนี่ยล้อมันจะไม่ล้นเลยนะครับเห็นไหมฮะ อ่านี่คือรถของพี่วสันต์นะครับอ่ะถัดมาเรามาเจออะไรบ้างก็จะเจอครีบฉลามที่มีไฟ แอล อี ดี พร้อมกับตัวครอบหัวกระจกที่เป็น แอล อี ดี วิ่งเช่นเดียวกันนะครับข้างบนราวหลังคาเนี่ยติดมากับรถอยู่แล้วกันสาดมีให้อยู่แล้วครอบมือจับมีให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนบันไดเนี่ยเป็นบันไดของ Raptor เอาบันไดของ Raptor เข้าไปใส่ครับนี่ฮะเป็นบันไดพ่นทรายนะครับก็ตัวนี้ ลายเดียวกับตัว Raptor เลยนะครับ จากบันไดเดิมเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเยอะนะครับดูลักษณะแล้วเพื่อให้เข้ากับตัว body ของ Raptor นะครับอ่ะไปดูด้านหลังกันบ้างนะฮะด้านหลังชิ้นฝากระโปรงตัวนี้เนี่ยจำแทบไม่ได้เลยว่ามันคือ Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อเพราะว่าตัว body เขาตีโป่งออกมาถ้าใส่คำว่า Raptor เข้าไปด้วยนะครับพร้อมกับตัวคิ้วล้อซึ่งจะพอดีกับล้อแม็กที่เขาใส่พอดีเลยนะครับก็ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ พอดีเป๊ะนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นไฟท้าย วี แลน นะครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนทั้งโคมนะครับแล้วก็ใส่ตัวสปอยเลอร์ตูดเป็ดเข้าไปนะครับพร้อมกับครอบฝาท้าย FORD สีดำตัดขาวแบบนี้ส่วนตัวโลโก้สีดำตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด มีมาอยู่แล้วมีกล้องด้วยนะครับกันชนท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายเดิมของเขานะครับขึ้นไปดูข้างบนเราจะเห็นสูงๆใหญ่ๆตัวนี้เนี่ยเป็น roll bar ครับ roll bar เดิมของเขาที่เป็น sport bar สีส้มแถบขาวเนี่ย ก็จะเอาออกนะครับใส่เป็นตัวโลโก้สีขาวแถบดำนี่นะฮะขาวดำตัวนี้ก็เป็นของ Hammer รุ่น Warrior ครับเห็นไหมฮะโลโก้เขาก็จะเป็นแบบนี้ อ่านี่คือ Hammer ครับก็นี่คือภาพรวมครับของคันที่พี่วสันต์แต่งจาก ดี บี แอล Wildtrak เป็น Raptor นะครับทีนี้เราก็ต้องไปดูข้างในกันบ้างว่าข้างในของเขาเนี่ย ของ Wildtrak เนี่ยข้างในเป็นยังไงนะครับข้างในเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีส้มแบบนี้นะครับเดินด้ายสีส้มด้วยเป็นลายใหม่นะฮะถ้าลายใหม่เนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะนี่คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุดด้วยเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอยู่แล้วด้วยส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์สิบ speed นะครับเกียร์สิบ speed ตัวนี้ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อเห็นไหมครับแต่ว่าก็จะมีตัว diff lock แล้วนะ แล้วก็จะมีตัวป้องกันรถลื่นไถลด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบแอร์ที่ปรับอัตโนมัติซ้ายขวาครับ แยกซ้ายแยกขวาให้เลยนะครับ เลยขึ้นไปเราก็จะเห็นตัวจอ ซึ่งตัวจอก็จะ Navigator ใช้ Wi-Fi ก็ได้ Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ก็ได้ ถ้าเป็น Android Auto ดูจอเนี่ยดู YouTube ได้เลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะควบคุมเครื่องเสียงเป็นปุ่ม Multi Function แล้วก็ควบคุมความเร็วนะครับ เป็น Cruise Control นะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อ จะไม่มี Adaptive นะฮะ ส่วนหน้าตาของจอหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นวงกลมอยู่ตรงกลางอนาล็อกครับ ซ้ายขวาเป็นดิจิตอล เป็นจอสีและเป็นภาษาไทยด้วย อ่า นี่นะครับ นี่คือความท็อปของตัว Wildtrak นั่นเองนะครับ ขยับลงมาเราก็จะเห็นตัวเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ที่สำคัญปรับสูงต่ำได้อีกต่างหากนะครับ สามารถปรับสูงปรับต่ำได้จากการดึงปุ่มนี้ออกมาปั๊บ แล้วก็หมุนครับ หมุนขึ้นหมุนลง ตัวนี้ก็จะปรับสูงต่ำได้ พอไม่ใช้ก็เก็บเข้าไป นี่คือภายในของเขานะครับ Wildtrak ครับขับเคลื่อนสองล้อครับ เครื่องนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้า สี่ร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร นั่นคือแรงบิดของเขานะครับ สิบ เกียร์ด้วย สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุด แต่งเป็น Raptor เลยก็ใส่ monotube สองจุดศูนย์ เข้าไปยก สาม นิ้วนะครับ ของพี่วสันต์ใครอยากได้แบบนี้บอกว่าขอแต่งเป็นชุดของ Raptor แค่นี้ก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามอย่าลืมติดต่อกล้องที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า หก เก้า หก ศูนย์ หก นี่คือเบอร์ของกล้องนะครับ เอาเบอร์นี้ไป add ไลน์ก็ได้นะครับ ใครกลัวลืม ใครกลัวหายแคปหน้าจอไว้ โทรหากันได้ทุกเมื่อนะครับ ส่วนตัวเพจที่เรารีวิวอยู่นี่คือเพจของผู้จัดการกล้องผู้จัดการเกลียวนะครับ นี่คือต้นตำรับ original เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมเดี๋ยวพลาดคลิปสำคัญนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากรถพี่วสันต์ไว้ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ